สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพักโอ๊ยไปตรงนั้น
ไปเก็บสตรอเบอรี่เหรอเดี๋ยวเราต้องไปทีละแถวเนี่ยตรงนี้ก็สวยโอ้ลูกนี้แดงเลยนี่ไง ไหมอะลูกนี้ว่า
นี่เหรอ
เดี๋ยวเอาลูกใหม่ไปเลื่อนไปเรา
อันนี้มัน
ไปเราเดินต่อ เดินไปเลย
มาเดินน้ำตกด้วย
โอ้สตรอเบอรี่สวยมาก
เราเป็นไก่น้ำไก่
เป็นเป็นไก่น้ำเที่ยวเหรอลูก
เราเป็นไก่น้ำไก่
นี่ไงลูกนี้ลูกนี้เอวาลูกนี้
ไม่
นี่
เราอยากได้ลูกนี้พอดี
น่ารักสีแด
แม่แม่ว่าจับเอง
ง โอ้โหสุดยอดเลยอะ
เราไม่เคยมาเก็บสตรอเบอรี่ ยิ้มตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่แม่เห็นลูกนี้อีกลูกนี่ลูกนี้ โอ้ เก็บไปให้เพื่อนๆกินใช่ไหม
โอ้ เอาไปแบ่งเอาไปแบ่งสีชมพูด้วย
ไปเลยอ่ะ แล้วส่งปูทองด้วย
ข้าวหมูทองให้ถึง
โอ้เยี่ยมไปเลย เราอยู่ที่ไหนนะ
จะไปแล้ว
เราอยู่ที่ไหนลูก
เรา คือสวนสตรอเบอรี่ค่ะ
ที่เขาใหญ่ใช่ไหม
เขาใหญ่ มีอะไรติดรองเท้าอยู่นี่นะ จะเปิดออกมาดูซิ คืออะไร อะไรติดรองเท้า เออ เลยมา เปิดหมดแล้ว หมดอันแล้ว
ไปเลย ไปทีละแถวกันเลยเราอุ้ยตรงนั้นนี่ว่าตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะมีลูกแดงๆเห็นไหม ไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บพาเพื่อนๆไปเก็บเลย
โอ้ยมีลูกแดงๆสองเลย ตัด ลูกก่อน
สวยมาก ดูก่อนนะว่ามันสุกหรือเปล่า
ยัง
ไปแถวนี้แถวนี้แถวนั้นเราไปแล้วมาแถวนี้ลูก เดินดีแล้วแถว มีหรือเปล่าแถวนี้ โอ้โหสดๆจากสวนเลย
โอ้อันนี้เรา
โชว์โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
อันนี้เราก็หายหมด
ร้อยกิโลเอง
เอาไปไหนแล้ว
วู้น้าอ้อมอยู่นู่นเราอยู่ไลฟ์สตรอเบอรี่เห็นไหม
อ้อมอยู่ไหน
นู่นน้าอ้อมอยู่นู่นน้าอ้อม น้าอ้อมสตรอเบอรี่อยู่นู่น
ว้ายว่ะ
นึกว่าสะใภ้เกาหลีนะอยู่สวนสวนผักนะ โอ้เยอะเลย
โอ๊ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สุกเปล่าสุกเปล่าหยิบเอามือจับด้วยลูกวางตะกร้าแล้วก็เอามือจับ
อ๋อ สุกสุกสุกอยู่สุกสุก ว้าย
โอ้โหโชว์ขึ้นหน่อยโอ้โหสวยมากเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ได้กี่ลูกแล้วเนี่ยมา
โอ้ลูกนี้ก็สวยไหมเนี่ยไอ้ว่าไอ้ว่าลูกนี้สวยแล้วยังไม่สุกยังไม่สุกเท่าไหร่ลูก นี่ลูกนี้ล่ะ
แล้วเห็นแล้ว
สุกไหม
นี่ยังไม่สุกเอออันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอโอ้ทำไมเอวาเก่งจังอ่ะโอ้โห สุดยอดไปเลย
สงสัยจะได้ สิบกิโล <laughs>
เอวาลูกนี้เหรอลูก นี่
ได้แล้ว
โอ้ไหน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  โอ
นี่ลูกใหญ่
้
เปิดได้ไหมไหมได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมอ่ะลูก
ได้แล้ว เปิดใบเลยไหม โอ้อันนี้สุก สุกได้อยู่ ได้มาแล้ว
เลย เห็นไหมอ่ะ
หนึ่ง
นี่หรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
โอ้โหทำไมวาตาดีจัง แข่งกับน้าอ้อมใช่ไหมอ่ะ เราทำ challenge กันใช่ไหมลูก โอ้น้าอ้อมน่าจะได้เยอะน่าดูนะ เล่นใช่
เจอแล้ว
เขาก็จอดกันดีเลยนะ
เออ
เยี่ยม
เดินไปเดินต่อไป
เอานั่นไง
ไอ้ว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวอยู่ด้านหลัง เออ
แต่มันก็ออกตลอด ผลมันก็ออกตลอดนะมีดอกโอ้โห
อ่า
สุกไหมสุกสุก
โอ้สุดยอด
แล้ว
โอ้ยคงจะหวานน่าดู
หวานน่าดู
ใช่
เฮ้ย
ว้าว
โอ๊ยแล้วก็
โอ้ทำไมตาดีจังเห็นอีกแล้วเหรอ
โอ๊ยเห็นแล้ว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 
นี่
เราวิ่งมาเห็นแวบแวบเป็นสีแดง เป็นสีแดงก็เลย
โอ้โห
วิ่งมา
คิดถึงพี่นาดาเลยคิดถึงพี่อ่าน้องลานเลยอ่ะ
เอาสตรอเบอรี่ไปแบ่งด้วย
ได้
จะได้กินหลายคน
ตัดได้ไหม ระวังมือนะ ฉุบฉับมากอันนั้นยังไม่สุกเลย
ยังไม่สุก
ใช่
นี่สุกยัง
เนี่ยลูกนี้สุก
ลูกฝาแฝด
สุกแล้ว
ใช่ แม่แล้วตอนนี้ โอ้โหเต็มตะกร้าเลย อื
ได้เยอะขึ้น
มสุดยอดเลยอ่ะ อันที่สามเหรอลูกขวามือซ้ายมือนี้นี่ นี่ก้มลงตรงนี้
ตัวเห็นแล้วเห็น
เห็นไหมมันเน่าไหมเราต้องดูด้วยมันมีแมลงเจาะไหมนะ
มีแมลง เจาะเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วถ้ามันเป็นรูเราไม่เอา
เก็บไว้ให้แมลงกิน
อ่านไปหาตัว
เนี่ยนี่ไอ้บ้านนี่ใช่
มันนี่นั่นน่ะที่พ่อชี้อ่ะ
ใช่ไหม
เราต้องไปเห็นก่อนว่าสวยไหม
สุกไหม
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
สุกหรือเปล่า
สุกไหม
สุก สุกอยู่
โอ้โห
ไม่เข้าเอ้ย
ลูกมันเริ่ม
บั้ม
โอ้โหบิ๊กเบิ้มเลย
อ่ะมาหา
ไหนมาหาต่อมาหาต่อนี่ไงนี่ไง นี่ส่องเข้าไปตรงนี้เห็นไหม อีกด้านนึงขยับไปซ้ายมือ เห็นหรือยัง เห็นไหมอ่ะ
ยัง
มันไม่สุกเหรอ
ยังไม่เห็นนะ
เอ้า
นี่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเอาสุกแล้ว
สุกไหม
สุกสุก สุกดู ไม่สุกแล้วอึ๊บ
บิ๊กเบิ้มเลยไป
ได้ไหม
ไอ้ว่าเดินก่อนแม่
เอ้ย ไม่เกิดเจอ
เดินไปทางนี้แม่เห็นแวบๆได้ค่ะเป็นผู้นำใช่ไหม
ว่าคนนำหน้าได้ไหม
ไอ้ว่าเป็นผู้นำแม่จะเป็นผู้ตามเอง บรรยากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้อากาศกำลังใช้ได้เลยเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่ออยู่ไหนอะสตรอเบอรี่เรา
อันนี้สวยอยู่สวยแป๊บเลย
แล้วตัดเป็นด้วยนะตัดแบบชิด ชิดขั้วนะลูก ตัดเก่งมากโอ้โห
ไม่ไป ที่ว่าเห็นแวบแวบตรง ตรงนี้
แล้วแวบตรงไหน สายตานี่แหละสุดยอดไปเลย
ต้องไปอีกนิดนึงนะ
ตาปาดหรือเปล่า
อันนี้ไงว่าเห็นตรงนี้
สวยไหมเราต้องดูก่อนมีแมลงหรือเปล่าเหมือนมีแมลงลูกไม่เอา
ไม่สวย
ไอ้ว่าชูสตรอเบอรี่โชว์พ่อหน่อย
นี
ลูกสวยๆในลูก่นี้ลูกนี้เอ้ย ลูกใหญ่บิ๊กเบิ้มอ่ะอยู่บิ๊กเบิ้มเห็นไหมบิ๊กเบิ้มอยู่นี่นี่นี่ นี่บิ๊กเบิ้มเฮ้ยนี่นี่นี่บิ๊กเบิ้ม นั่นแหละใกล้มือเลย นั่นแหละนั่นแหละโชว์พ่อหน่อย
ก็นี่
อ่ะยกโชว์พ่อหน่อย
โอ้ยไปกันไปกัน
โอ้ย นู่นฝั่งนู้นสวยๆเลยลูก
สุกมาก
สวยไหมไม่สวยป่ะ
สวย
แล้วลูกให้เขาเก็บมา
บอกลาเพื่อนๆหน่อยมา
อ่ะมันอ่ะบอกลาเพื่อนๆก่อน
โอเค
หนึ่งตรงขาพ่อตรงนั้นอ่ะลูกอ่ะ อ่ะแม่ถ่ายให้แม่ถ่ายกับพ่อให้อ่ะลูกไปถ่ายกับพ่อ
เรากลับไป เรากลับไปไม่รู้
แดงแดง ก็ได้เยอะแล้วเนี่ยวันนี้สวยมาก
เยอะค่ะ พาไปดูดอกทานตะวันเต็มเลย
ดอกอะไรนะดอกดาวเรือง ทานตะวันต้นใหญ่ไม่ใช่เหรอ <laughs> มุกตลกอีกแล้ว อุ้ย อ่าน
แม่มานี่
รวมแล้วนะ
ให้มาได้กี่ขีด
โหน่าจะโลนึงเลยเนี่ยเพราะว่า แปดขีด
ไม่อยากเป็นปี
โหเราไม่ถึงโลเลยเอาไม่เอาให้ถึงโลไปเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่มันจะถ้าไม่ถึงมันหกสิบไง
ติ้วนิว
แล้วนะวันนี้น้องเอวาขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ปิดคลิปหน่อย
เดี๋ยวมาเก็บสตรอเบอรี่ใหม่นะคะ
ปิดคลิปหน่อยค่ะ
โอ้ได้สตรอเบอรี่อบแห้งด้วยนี่
บ๊ายบาย
อ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อย ปิดคลิป
ปิดคลิปหน่อย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตูด น้อง
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเก็บสตรอเบอรี่กันใหม่นะคะ บาย